สิพาย่างไปนำงัว
มารถไถดีกว่า รถไถตามน่ะ
โอ้ข่อยก็ฮ้อนตัวตาเจ้าก็ว่าบาปข่อยเนาะแต่เจ้ายังบ่ไปเผางัวเจ้าเนาะ
เพราะทำไมมันไปแล้วล่ะ
<laughs> พูดพ่อใหญ่เนี่ยเราไปตอนงัวเล่าไปล่ะ
ก็ไปนู่นไปด้วยกัน หน้ารถไถตามอยู่นี่ ตามนี่
ของหนูไม่เตือนหลายบ้านเลยพี่มันไม่แดงเลย เออมีแต่ไถเจอ ไม่รู้เป็นอะไรเนาะภาคนี้ ไม่เจอหลายบ้านเลยแหละเวลาขึ้นจะไม่เจอเลย ขนาดเราจิ้มลงไปยังไม่เห็นเลยนะ
อะไร
คุณนะ ว่านก่อนนั้นเขาได้เฮ็ดตัว เขาไปย่างเลาะน้ำหัน น้ำกกสะแบงไอ้แม่นเขาก็ได้เฮ็ด
โอ้นี่อย่าเดินหาเลย รู้ที่เขาเจาะจงกันแล้วเขาเดินตามเลยนะ ผมจะเดินตามหาด้วย
หาจนวิ่นมานั้นได้10 ดอกนี่แหละ
เขาเดินเจาะจงกันด้วยเขาได้เป็นคู่หญิงว่า
นี่ก็เดินไปกันเนี่ย ไปหาน้ำนี่นี่นี่ปลาสะแบงฟังนี่
ที่ได้ป่าไปแค่เนี่ย แยก เนี่ยสวนเนี่ย สวนยางคันเขาบอกไว้นั่นแหละ มาดีสี่นี่
ในสวนยางหันไปซองน้ำเขาเขาเจ้าอยู่หมู่นั่นกับบ่ทันเขาดอกไอ้แม่นก่อย
ไม่ทันหรอก
บ่ทันเขาเจ้าเขาเจ้ามาตี 4พุ่นเนาะ หมู่เฮามาสิทันเขา
บางทีก็ ไปเวรกันเลย คนนู้นออกคนนี้เข้านี่ ไปเวรกันนะ
เขาเจ้าหาเป็นอาชีพคือว่านะ
หาขายไม่ใช่หากินแบบเรา เขาแค่หากินไปวันๆใช่ไหม เขาหาขายดิ ไม่เหมือนเราเราหากิน
ตายอมมันไปไหน
นะ
ไอ้อม
อยู่บ้านอยู่ที่
มันไม่มาเลยเหรอ
ไม่มีรถ
ทำไม
แต่รถคันนั้นก็
โดนชนอ้าวก็โดนชนแล้วเขาไม่ซื้อคืนให้เราบอก
จักเลยไม่รู้เขา ญาติพี่น้องเขาแล้ว ไม่รู้เขา ให้ได้ไม่รู้
ไปก่อนเขาได้เขาตื่นไปแต่ตี 3พุ่น นี่แถวมื้อนี้เขาเจ้ามาหาจนแตกแตนหมดมาสิทันเขา
ทัน มีทันนะ
เออในโพ้นในหยังนี่บ่ มันเป็นไข่ๆอยู่เขาเจ้าก็เอาไปแล้วเด้ บ่แม่นโมไทเฮาถ้าเอาแต่ดอกบานมัน
นั่นแหละ ตัวหน้าขายดีอ่ะ
สวัสดีนะคะน้องเขย
มันเป็นไข่อ่ะ น่าขายดี
มันเป็นไข่มันที่เขาเอาไปหมดล่ะ
นั่นแหละมันขายดี มันอร่อยกว่าที่มัน
กิโลละ 250เมื่อวานไปถาม
บานนะ มันบานไม่อร่อยหรอก
ส่องเบิ่งไม้ก็ดู เป็นตาได้กินเห็ดหรือว่า เห็นอีหยังล่ะนี่เห็นละย่างเพอเวอเพอเวอมาใส่แม่นเห็ดอยู่ข้าวบ่ล่ะนี่ เบิ่งลงไปเบิ่งโอ้ยบ่แม่นสมพ่อเขาจงไว้เป็นดอกบานเพอเวอเด้อ <laughs> นี่ เฮ้ยบ่แม่นเห็ดอยู่ค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อัน
บ่แม่นตัวล่ะ
นี้กินไม่ได้
เดี๋ยวก่อน ไม่รู้เหมือนกันตา
เป็นพิษนะกินไม่ได้นะ ข้างในเป็นดำๆอ่ะ
เออหมดแต่ยางลงมาอย่างดี บ่แม่นเฮ็ดกี่ได้ มาแต่ว่าสิย่างไปหา ยังเป็นตาได้อยู่บัดละเนี่ย โอ้ยบ่เห็นคอมเมนต์บานนี้ลงมาในแดด อีพอ บ่เห็นเลย โอ้ดึกจิตตมขึ้นบ่เนาะ <laughs> อีผู้สิมาหาเห็ดพะนะ เมื่อนั้นได้10 ดอกเปิดอลาดตัวฮ้อน ซองจนเมีย นี่สิมีอีกอยู่บ่ล่ะ เขาเจ้าหาเขาก็เจ้าเขาเคี้ยวมับมับมับแม่ ข่อยหาเขาก้มว่าซั่น ข่อยก็บ่พ้อนำหมู่ โอ้มีแต่ขี้ตมคักๆแน่แม่น บ่เห็นคอมเมนต์เลย มองหนึ่งหัน พุ่นเขาเจ้าไถหน้าอยู่ฝั่งพุ่นมันหนวกหูกันเลยมาพี่ นี่พาขุดจุดจี้นี่ นี่ หาห่มก่อนเด้อ วาด บ่ได้กินดอกเห็ดแบบนี้ย่างซุมนี้ก็เศร้างาบๆละ <laughs> เอ้ย มันคือบ่เห็นล่ะ อ้าวโทรศัพท์ข่อยเป็นหยังบ่นี่ เออเห็นล่ะ เนี่ย นี่ เขามาหาหมองจังซี่เลยนี่ใต้กกสะแบงนี่ แม่ พระเจ้าหาคือพ่อบ่ หนูหามันบ่เห็นเด้อแม่ตาบ่เห็นหุงคือเพิ่นบ่เบิ่งเนี่ยเพิ่นโศกแตกแตนหมดเห็นบ่ เนี่ยไอ้ที่เป็นขาวๆนี่เขาโศกเอาเด้นี่ เออ แต่ว่าหนูหันบ่ได้ มื้อนั้นก็ได้10 ดอก เปิดอลาดมิดจัดเลยแล้ว บ่อยู่ตัว จ้อยคะเนี่ย โอ้ยโทรศัพท์ตกพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนหน้าจอมามื้อนั้นตกอีกแล้ว ก็ได้กินดอกแบบนี้ นี่ ห่อนอยู่แม่แต่ว่ามันกะบ่ล่มน้ำมื้อนี้อยู่อึงตึงอยู่ ซุมื้อมันมีลมแน่ติ มื้อนี้บ่ลมเลย นี่เขาเจ้ามาหาเห็ดอยู่นี่แหละมื้อนั้นหนูก็มา เขาเจ้าเก็บเอามับมับมับ เฮ้ยเฮาบ่ได้น้ำหมูได้10 ดอกก็ไปเท่าตัวสิอยู่เฮ็ดหยังเนาะ ปลาหยังทงหน้าบ่ทันได้หว่านข้าวทงหน้าได้นี่แม่ทงหน้าปลาสะแบงหั่นดิ พันได้หว่านข้าวอยู่นี่มันน้ำมันกำลังจะแห้ง เนี่ย ถ้าอันที่เห็นนี่คือหญ้าเด้นี่แม่ทั้งนี้ทั้งหน้าโคก หน้าทงหันว่านล่ะแต่ว่ามันท่วมเขาก็ระบายไปแล้วล่ะแต่ว่ามันต้องซ่อม ทั้งนี้ มันได้หว่านนี่ก็เลย เนี่ยเพิ่นก็เลยได้กินทั้งนี้ก่อน เนี่ย ป่าสะแบงป่าหาเห็ดนี่ เห็นบ่ พุ่นเสียงจักจั่นเร่ไร่ห้องแซวคึกอยู่พุ่น เนี่ย อันนี้ทุ่งนานะแม่นะ เออปลาหาเห็ดอยู่ฝากพุ่นแม่จริงๆให้เบิ่ง เด้อ พุ่นแนมเห็นทึบๆพุ่น แนมเห็นอยู่พุ่นล่ะนั่นล่ะ ปลานั่นล่ะ อันนี้ก็บอกว่าขี้มดแม่ เออลมมาแล้วโอ้เย็น ไม่แห้งแล้วบัดนี้ เพิ่งหันหอนคักมันบ่ลม เนี่ยเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็สิต้อนต้อนต้อนอย่าให้มันไปหม่องเขาเจ้าหว่านก่อนนะ หม่องใดเขาเจ้าหว่านก่อนอย่ามันไปยำเข่าเขาเจ้า เนี่ย มาต้อนต้อน ต้อนต้อนไว้แล้วมันสิไปฝากพุ่น สุดป่าหญ้าเขียวก็ไปต้อนผู้หนึ่งก็ไปต้อนทั้งพุ่น อีกผู้หนึ่งก็ไปต้อนลัด ต้อนลัดกันนะ พอยามมื้อแลงเพิ่นก็ย่างเข้าคอกไผคอกมัน ดินเจ็บปานหยังแม่เอ้ย ฮะ สิพาไปหว่านข้าวมื้อน่ะ เมื่อวานเห็นในเด้อไอ้แม่น โอ้ยห่มนี่บ่มีเลย บ่มีดอกห่มนี่ แม่ไปใส่มา แม่มีไงแม่คือเป็นเลาะดีแท้คะ บ่มีเลยแม่นี่แสดงว่ากกนี่บ่มีดอกบ่มีห้อยโศกนี่ คันมันมีห้อยโศกห้อยเขาเจ้าเคลียร์เอาซ่อนเอาเสียมเคลียร์มันสิมี มันสิออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเด้หม้องใดออกหม้องใดบ่ออก หนูชื่อมิวสิกพี่ชื่ออะไรอ๋อแม่ชื่อแม่อ้อมจ้า มานี่มาไล่ซอยแม่แน่นี่ เออแม่ก็เริ่มเศร้าแล้วเด้แหละ ย่างซำนี้แม่ก็ออกอาการเมื่อยหอบแล้วเด้บาดนี่ <laughs> นี่เหลือพื้นที่นี่ฟังทั้งนี้แหละบ่ทันได้หว่านนอกนั้นเขาเจ้าก็หว่านเบิดแล้วแหละ ว่าหม้องนี้มันยังมีหม้องที่อันเปียกนี่หม้องเปียกก็สิแบบนี้ เนี่ยหม้องนี้มันเปียก พี่ทิพย์สวัสดีนะคะ รอให้น้ำแห้งทั้งนี้ รอให้เพิ่นทิ้งช่วงไปก่อนเนาะค่อยหว่าน เนี่ย อันนี้สามเจ้าเด้นี่ที่เลี้ยวเลี้ยวเห็นนี่ เนี่ยเลี้ยวเห็นนี่ สามเจ้าเด้นี่ เพิ่นมากินร่วมกัน ใช่น้ำลดแล้วฝั่งนี้มันน้ำไม่เยอะพี่ทิพย์แต่อีกฝั่งหนึ่งที่วานแล้วอ่ะ ลดแล้วแหละ แต่ต้องซ่อมเยอะ อุ้ยแสดงว่าฝนสิท่วมพี่น้องเบิ่งเด้อ บ้านเฮาเพิ่นว่าฝนสิท่วมมันเป็นแนวนี้เบิ่งสิให้เบิ่ง เนี่ย หมดมันแตกปอกเพิ่นว่าเนี่ย ฝนสิท่วม เพิ่นว่าเด้เพิ่นว่าผู้เฒ่าพาว่า เห็นบ่ มันแตกออกมาสิ ฝนสิท่วมเพิ่นว่า หมดหาหมองอยู่หมดเตรียมขึ้นกกไม้ กกไหลเพิ่นว่า ฝนใหญ่สิมา อะ นี่แหละอยู่กับบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ อันนี้ เบิ้งแม่เบิ้ง เห็นบ่ สบายได้แม่นี่สบายได้เนี่ย ลมพัดเย็นเวินๆเนี่ย ตาแล้วนางเฝ้าอยู่พุ่นตาผู้นึงย่างไปลัดฝากพุ่นแล้ว ลัดคนละมุม ปูนผู้นึงอยู่พุ่น ผู้นึงอยู่นี่ เพราะว่าเพิ่นเริ่มบ่ายแล้วเพิ่นก็สิตอนขึ้นเฮือนไผ เฮือนเวลาตอนข้าวแรงเขาก็สิย่างไปเองของเขาเนาะก็จะเข้าคอกของใครของมัน ดูพี่ทิพย์ตะเปาะตะแปะเลย ตะเปาะตะแปะอยู่นี่ ขึ้นว่าโดนดอกพี่น้องจัก20 นาทีกับสิลงหันนี้ได้18 นาทีแล้วได้ดิ18 นาทีแล้วอีก2 นาทีก็จะลงนะคะ เนี่ยเพิ่นมีน้ำเพิ่นก็จะกินน้ำไม่พร้อมเห็นบ่ เออ อันนี้เพิ่นอยากเบิ้งเพิ่นอยากออกกล่องเพิ่นเดินมาหา <laughs> เพิ่นเดินมาหาเลยพี่น้องนี่ นี่เพิ่นจะคุ้นเพิ่นก็จะเดินมาหา บ่อ้วนปานใดแม่ มันบ่ค่อยอ้วน เพราะว่าฝนแรงแห้งวังหันไง อันนี้เพิ่นท้องตัวแม่ เพิ่นท้องด้วยเนี่ย สองอันเนี่ย นี่เพิ่นก็ท้อง หมดนะ เบิ่งตัวน้อยเพิ่นสงสัย มันเดินไปนำสงสัยไปนำ นี่ตัวน้อยฟูนลูกเพิ่นกะล่อนกะแลนกินอยู่น้ำดากค่ะ กินกะล่อนกะแลนอยู่น้ำก้น ตาฮักเด้ตัวน้อยๆตะป่อนตะแปะอยู่ 20 นาทีแล้วพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ขวัญเงิน ขอบคุณแม่ ขอบคุณแม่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  ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟด้วยค่ะพี่น้อง บ๊ายบายด้วยค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายด้วยค่ะเด้อ